ญาติผู้เสียชีวิตของกลุ่มผู้สลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 นะครับเข้ายื่นหนังสือต่ออัยการขอให้เร่งรัดดำเนินคดีการเสียชีวิต 99 ศพ โดยขอให้อัยการอย่าอนุมัติให้นายสุเทพ เทือกสุบรรณเลื่อนการรับทราบข้อหาอีกครับ นางพเยาว์อัคฮาตมารดาของนางสาวกมลเกตอัคฮาตพยาบาลอาสาเข้ายื่นหนังสือต่อนายนันทศักดิ์ภูลสุขอธิบดีอัยการสำนักคดีพิเศษเพื่อให้เร่งรัดคดีที่อัยการสั่งฟ้องนายสุเทพ เทือกสุบรรณอดีตผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.กรณีเป็นผู้มีส่วนร่วมสั่งการสลายการชุมนุมปี 2553 จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง 99 ศพ ซึ่งนายสุเทพได้ขอเลื่อนรับทราบข้อหามา2 ครั้งแล้ว โดยนางพเยาว์กล่าวว่าการที่นายสุเทพอ้างเรื่องการเป็นแกนนำผู้ชุมนุมฝ่ายต่อต้านรัฐบาลมาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหา แสดงให้เห็นว่านายสุเทพไม่ได้มีความจริงใจต่อการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างที่พยายามกล่าวอ้างมาโดยตลอด จึงได้เดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนต่ออัยการขอให้ดำเนินการไม่ให้มีการเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาอีกเป็นครั้งที่ 3 พร้อมขอให้นายสุเทพแสดงความจริงใจโดยการรักษาคำพูดเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อที่คดีจะได้เดินหน้าต่อไปได้ครับ
ที่เคยพูดไว้ว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คุณเป็นคนที่เคารพกฎหมาย ซึ่งดิฉันมองดูแล้วซึ่งที่เขาพูดมาโอเค การกระทำมันเป็นเครื่องพิสูจน์มากกว่าคำพูดใช่ไหมคะแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันมีการว่าเลื่อน แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเลื่อนอีก ถามว่าคดีเนี่ยมันก็เกือบ4 ปีแล้ว ขบวนการทุกอย่างมันก็ดำเนินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณสุเทพได้พูดไว้ดิฉันก็ขอว่า คุณพูดแล้วคุณก็กระทำตามนั้นเถิด คุณเข้ามามอบ มาเซ็นรับทราบข้อกล่าวหา แล้วคุณจะประกันตัวอะไรก็ว่ากันออกไป นะคะเพราะถือว่าดิฉันจะฟังในสิ่งที่คุณพูดว่าคุณเคารพกฎหมาย ดิฉันก็เลยคิดว่าถ้าคุณเป็นอย่างนั้นจริง ๆ คุณต้องมา เพราะว่าคดีมันจะได้ดำเนินไปได้ ไม่ใช่มารอคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณที่จะมาอ้างว่า มาไม่ได้ ต้องดูแลม็อบอ่ะดิฉันว่ามันไม่เกี่ยว
ทางนี้ครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นวันครบกำหนดเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาของนายสุเทพอีกครั้งหลังจากที่มีการเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหามาถึง2 ครั้งแล้วซึ่งหากมีการเลื่อนรับทราบข้อกล่าวหาอีกทางพนักงานอัยการก็จะทำการส่งเรื่องให้พนักงานสอบสวนขอหมายเรียกหรือหมายจับจากศาลต่อไปครับ